ไปดูผู้หญิงที่ได้ชื่อว่าสูงที่สุดในโลกนะคะ ขึ้นเครื่องบินครั้งแรกในชีวิตค่ะ เธอเป็นผู้หญิงชาวตุรกีนะคะ แล้วก็บันทึกเอาไว้เลยค่ะ ใน Guinness World Record ว่าเธอนั้นสูงที่สุดในโลกนะคะ ทีนี้ในการใช้ชีวิตแน่นอนว่าไม่ง่าย เช่นการจะขึ้นเครื่องบินเป็นครั้งแรกค่ะ คุณ Rumeysa Geigi อายุ 25 ปีนะคะ เป็นชาวตุรกีค่ะ สูง 215.16 เซนติเมตร เอาแบบเป๊ะๆ
โอ้โฮ
2 เมตร 15 เซนน่ะ เอางี้ดีกว่า
ค่ะ
ทีนี้เธอก็เลยได้นั่งเครื่องบินครั้งแรกเลยนะคะ ด้วยสายการบินของ Turkish Airlines ทีนี้จะทำยังไงอะสูงขนาดนี้จะนั่งแบบที่นั่งปกติเนี่ยไม่ได้อะนะคะ
ครับ
ทางสายการบิน Turkish Airlines ก็เลยถอดที่นั่งชั้นประหยัดออก 6 ตัว และนี่ค่ะ
โอ้โฮ
แทนที่ก็คือใช้เปลชนิดพิเศษ ให้คุณเกลกิได้นอนสบาย ๆ ตลอดระยะเวลา 13 ชั่วโมงจากตุรกีไปที่สหรัฐอเมริกาไปซานฟรานซิสโกนะคะ
ค่ะ
อ๋อ
อ่ะเธอก็บอกแล้วค่ะว่าเธอเนี่ยดีใจมาก คือเดินทางด้วยเครื่องบินครั้งแรกในชีวิต
อืม
แล้วก็หวังว่าจะไม่ใช่ครั้งสุดท้าย คือขอบคุณทาง Turkish Airlines นะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเดินทางไปตามที่ต่างๆของโลก ทีนี้การที่เธอเนี่ยตัวสูงพิเศษแบบนี้มันเป็นเพราะว่าเธอมีความผิดปกตินะคะทางยีนหรือว่าทางพันธุกรรม
ครับ
ค่ะ
เรียกว่า Weaver Syndrome คือทำให้ร่างกายเนี่ยพัฒนาเร็ว ทำให้กระดูกเนี่ยใหญ่แล้วก็โตเนี่ยเกินปกติคือตั้งแต่
อืม
อ๋อ
เธอคลอดออกมาจากท้องคุณแม่ เธอก็เป็นเด็กที่ตัวใหญ่เกินปกติแล้วตั้งแต่เกิดเลยนะ
ครับ
แล้วก็ไปเรื่อยๆเนี่ยเธอก็สูงขึ้นเรื่อยๆแบบนี้
ค่ะ
แล้วการใช้ชีวิตประจำวันมันไม่ง่ายนะคะ เพราะว่าเธอต้องนั่งวีลแชร์ เธอจะเดินได้ก็ต้องมีที่ค้ำอ่ะช่วยเดินเดินได้แค่ระยะสั้นๆ แล้วมันก็มีความซับซ้อนทางร่างกายของเธอเนี่ยตั้งแต่เด็กเลยจะต้องทำการผ่าตัดจะต้องมาทำกายภาพบำบัดนะคะเพราะฉะนั้นสูงแบบนี้ก็ใช้ชีวิตลำบาก แต่ครอบครัวเธอไม่มีใครเป็นแบบนี้เลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ไม่มีใครที่สูงพิเศษอะ
ค่ะ
สูงเกินปกติทุกคนสูงแบบธรรมดาหมดเลย
อ๋อ
ตอนแรกจะคิดว่าเอ๊ะพันธุกรรมหรือเปล่า
ไม่ใช่เขาบอกมันเป็นโรคทางพันธุกรรม แต่ครอบครัวเธอไม่มีเลยเนี่ยมี
ครับ
อืม
เธอที่โดดมาแต่ครอบครัวก็ให้การสนับสนุนเธอเป็นอย่างดีในทุกๆด้านค่ะ
อ๋อ
เธอก็พยายามใช้ชีวิตปกติที่สุดค่ะ
ครับ 2 เมตรกับอีก
ค่ะ
1 ไม้บรรทัดอะ
เออ
เออ
สูงมากเลยนะ
สูงมากอันนี้ต้อง
สูง
เออ
ขอบคุณสายการบินด้วยนะคะที่
ใช่ค่ะ
ครับ
ช่วยดูแลให้เธอเดินทางได้
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้